แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
การออกร่างกฎหมายว่าด้วยการพิสูจน์พยานหลักฐานทางการเงินและทางบัญชีให้เกิดความรวดเร็วต่อการสืบสวนค้นหาผู้กระทำความผิดของหน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ในคดีที่มีความซับซ้อนทั้งด้านเศรษฐกิจยาเสพติดการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของคสช.และรัฐบาลนะครับ สำหรับการทำงานของรัฐบาลและคสช.ในระยะต่อไปนั้น มีความสำคัญมากนะครับกับประเทศของเราทั้งในด้านการบริหารราชการแผ่นดินการปฏิรูปการปรองดองสมานฉันท์ตามที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วหลายๆครั้ง สิ่งที่เราคาดหวังไว้สำคัญก็ได้แก่การลดความขัดแย้งอย่างยั่งยืนการสร้างความรักใคร่สามัคคีของคนในชาติการขจัดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกมิติการปฏิรูปให้เกิดผลยั่งยืนในทุกด้าน การทำตามความคาดหวังและความเดือดร้อนของประชาชนทุกเรื่องให้ได้มากที่สุดการปลูกฝังค่านิยม 12 ประการ การปลูกฝังและสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การยกระดับรายได้ของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียม ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการเพิ่มความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลกด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันลดความหวาดระแวงร่วมมือกันในทุกมิติด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างรัฐเอกชนประชาสังคมประชาชนโดยมีข้าราชการเป็นผู้ให้การสนับสนุนผู้ขับเคลื่อนเป็นข้าราชการที่ดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องให้การบริการอย่างเต็มสติกำลังนะครับการขับเคลื่อนประเทศชาติในทุกมิตินั้นทั้ง3เสาหลักจะต้องมีความเข้มแข็งทัดเทียมนานาอารยประเทศนะครับเรามีทั้งวิกฤตและโอกาสเรามีทั้งเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ต้องเป็นคู่แข่งขันทางการค้าด้วยนะครับต้องเร่งรัดในเรื่องนี้ การเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในการแข่งขันด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมการส่งเสริมเศรษฐกิจขนาดใหญ่กลางและขนาดย่อม สำหรับการแก้ปัญหาที่ดินทำกินนั้นมีปัญหามากมายนะครับรวมทั้งในเรื่องของการบุกรุกเขตป่าไม้อุทยานราชพัสดุจะต้องมีการบูรณาการการทางกฎหมายนะครับกฎกติกาปรับให้เกิดความเหมาะสมเป็นธรรมแก้ปัญหาประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินให้ได้โดยเร็วนะครับ เรื่องการใช้สื่อต่างๆเรื่องนี้เป็นที่สำคัญนะครับเพราะว่าสื่อมวลชนบางฉบับหรือบางสำนักก็ยังมีการปรับปรุงน้อยนะครับยังคงมีการเขียนให้ร้ายกันในบางคอลัมน์ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูที่ผ่านมานั้นว่าอะไรที่จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วารสารโทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิลโซเชียลมีเดียวิทยุชุมชน บางช่องบางคนบางท่านก็อ้างว่าเพื่อด้วยความรักชาติด้วยความเป็นธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตามนะครับหากมันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีกมีความขัดแย้งเกิดขึ้นปฏิรูปไม่ได้ท่านก็ต้องร่วมกับเราในการรับผิดชอบด้วยนะครับเพราะว่าหากเป็นสาเหตุในความขัดแย้งต่อไปด้วยการสร้างข้อมูลเท็จต้องขอร้องกันนะครับกรุณาอย่าให้เราต้องบังคับใช้กฎหมายกันมากนักเลยนะมันจะมีความเดือดร้อนไปทั้งพนักงานของสำนักพิมพ์สถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆก็ที่ผ่านมาก็เดือดร้อนกันไปหมดนะครับในกรณีที่ท่านทำผิดกติกาที่ตกลงกันไว้นะครับกับหน่วยงานที่ควบคุมอยู่ในปัจจุบัน ขอเรียนว่าการที่สื่อต่างๆบางสื่อนั้น มีการกล่าวให้ร้ายเนี่ยมันจะบิดเบือนนะครับข้อเท็จจริงบางอย่างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยบางอย่างก็ขยายความไปโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่สมบูรณ์บางอย่างยังไม่มีการ ดำเนินคดีหรือตัดสินในกระบวนการยุติธรรมนะครับหากไม่ได้กลั่นกรองแล้วออกไปเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวอ้างหรือกล่าวหานั้นเสียหายนะครับยังไม่จบขั้นตอนก็ขอให้ใจเย็นรอเวลารอกระบวนการยุติธรรมเขาทำงานให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับพวกเรานั้นรัฐบาลก็ยังไม่ได้หวั่นไหวอะไรนะครับเพียงแต่บางครั้งก็รำคาญใจเหมือนกันเพราะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรให้กับประชาชนได้มันก็ติดติดขัดไปทั้งหมดนะพอจะเริ่มทำเริ่มคิดมันก็ติดแล้วนะครับก็ฟังซะก่อนว่าเขาไปถึงไหนยังไงนะครับเขาจะแก้ปัญหากันอย่างไรแล้วค่อยไปดูที่ว่าในกระบวนการขั้นตอนเหล่านั้นมันถูกต้องไหมพอใจกันไหมถ้าเริ่มก็ติดหมดมันไปไม่ได้หรอกครับมันก็จะอยู่เหมือนเก่าเหมือนเดิมปัญหาเราก็ไม่ได้แก้นะครับก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับช่วยกันดูแลด้วยว่าใครบ้างที่ยังมีพฤติกรรมซึ่งไม่ร่วมกันสร้างบ้านเมืองนะครับไม่ร่วมกันปฏิรูปปรองดอง นะครับในขณะนี้ผลสำรวจดุสิตโพลหรือโพลต่างๆก็ออกมาแล้วว่าประชาชนนั้นไม่อยากให้มีความขัดแย้งอีกต่อไปแล้วก็พอใจกับการปรองดองสมานฉันท์การรณรงค์ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและพร้อมร่วมที่จะสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งเหมาะสมกับประเทศไทยของเราบางคนนั้นบอกว่าทหารเดี๋ยวนี้ประชาสัมพันธ์เก่ง ผมเรียนว่าทหารเนี่ยตามหลักนิยมทางทหารแล้วต้องทำก่อนนะครับแล้วค่อยพูดก็ดีกว่าบางคนพูดแล้วไม่ทำนะครับหลายท่านก็ชอบพูดหรือกล่าวให้ร้ายในหลายประเด็นด้วยกัน คำว่าประชานิยมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับถ้าว่ามันไม่สร้างปัญหาในอนาคต ผมไม่อาจจะไปกล่าวว่าดีหรือไม่ดีนะครับหากทำแล้วรัฐบาลต้องมาหาเงินใช้หนี้ มีเงินกู้เพิ่มหนี้สาธารณะนะโดยไม่จำเป็นหรือมีผู้ที่ได้ประโยชน์มากกว่าประชาชนที่แท้จริงนะครับจากการทุจริตไม่โปร่งใสในขั้นตอนต่างๆประชาชนได้แต่เพียงส่วนน้อยนะครับต้องไปดูด้วยว่าชนได้จริงๆเท่าไหร่นายทุนได้ไหมนะครับหรือข้าราชการที่ทุจริตได้ไหม หรือใครจะได้อีกต่อไปก็แล้วแต่นะครับไปดูที่ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วนั้นมันเป็นปัญหาต่อไปในระยะยาวหรือไม่นะครับเพราะว่าเราถูกเป็นเครื่องมือหรือเปล่านะครับเรื่องปัจจัย4ที่มี เป็นความคิดที่ดีนะครับในการที่ทำให้ประชาชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่จะต้องไม่เป็นประชานิยมในลักษณะที่ว่าเมื่อซื้อไปแล้วไม่มีแรงผ่อนต่อนะครับก็เกิดปัญหาหนี้สินรุงรังวันนี้ก็ต้องพิจารณาในเรื่องนี้อีกเหมือนกันนะครับหนี้ประชาชนหนี้ครัวเรือนต่างๆมากมายนะครับเราไม่อยากให้มีการสร้างดีมานด์เทียมนะครับในการผลิตคือความต้องการที่เกินจากข้อเท็จจริงไปนะครับ บางคนกล่าวว่าผมคิดแบบนักการเมืองผมเรียนว่าผมคิดแบบทหารนะครับทหารนี่ทำอะไรต้องมีผลสัมฤทธิ์นะครับเพราะเรามีเวลามีงบประมาณจำกัดเพราะฉะนั้นอีกอย่างนึงที่เรามาเติมในขณะนี้ที่ผมเติมมาก็คือคิดแบบประชาชน นะต้องไม่มีผลประโยชน์ไม่ต้องนึกถึงพรรคการเมืองไม่ต้องหาเงินเข้าพรรคไปบริหารอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรักษาฐานเสียงพวกเรามาขับเคลื่อนทุกองค์คาพยพให้ทำงานด้วยสติปัญญาของผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับทุกคนหลายๆคนมาช่วยกันคิดช่วยกันทำร่วมกับข้าราชการทุกฝ่าย แล้วก็ฟังเสียงประชาชนด้วยนะครับเราก็จะไม่ใช้เงินภาษีของประชาชนหรืองบประมาณของแผ่นดินให้เกิดปัญหาระยะยาวไม่สร้างหนี้สาธารณะให้มากนักเพื่อไม่ให้เป็นภาระต้องใช้หนี้ไปเรื่อยๆจนในอนาคตนั้นสรุปแล้วงบประมาณประจำปีจะไม่ได้นำมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับไม่ได้นำมาดูแลพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึง รัฐบาลนี้จะจัดลำดับงานตามลำดับความเร่งด่วนอะไรทำก่อนทำจริงทำทันทีมีผลสัมฤทธิ์และจะส่งต่อให้รัฐบาลต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับขอให้นักการเมืองในอนาคตเตรียมการ ให้ดีนะครับอะไรที่เราทำไม่เสร็จในระยะสั้นท่านก็ต้องทำต่อประชาชนก็ต้องช่วยกันตัดสินดูแลเฝ้าระวังช่วยกันประเมินนะครับผลสัมฤทธิ์ที่จะตามมาในภายหลังที่สำคัญถ้าหากว่าใครเตรียมการไม่ดีไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง หากได้รับเลือกเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินต่อไปก็จะเป็นปัญหาอีกต่อไปในอนาคตนะครับต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอีกเรื่องนะครับบางครั้งที่ผมพูดหรือกล่าวอะไรไปอาจใช้คำพูดไม่สุภาพบ้างหรือแรงไปบ้างเพียงต้องการให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของผมนะของทุกคนในชาติแล้วมาร่วมมือกันในการแก้ปัญหาที่สำคัญทุกๆเรื่องผมก็จะพยายามปรับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นทหารมาเกือบทั้งชีวิต38 ปีในกองทัพบกนะครับก็อยู่กับลูกน้องส่วนใหญ่ที่เป็นทหารเป็นผู้ชายนะต้องขอโทษนะครับถ้าพูดไม่สุภาพบ้างอะไรบ้าง ผมให้เกียรติทุกท่านเสมอนะครับเรื่องที่ผมกล่าวถึงเรื่องนักท่องเที่ยวที่แต่งกายล่อแหลมหรือใส่บิกินี่ผมไม่ได้ไปโทษท่านผมไม่ได้ไป ให้ร้ายท่านผมไม่ได้ไป อะไรล่ะ เจตนาอย่างอื่นเลยนะครับเพียงแต่อยากจะเตือนเท่านั้นเองว่าบางเวลาบางสถานที่อาจจะมีความจำเป็นนะครับเพราะว่ายังไม่ปลอดภัย มากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาวิกาลนะครับก็เสียใจนะครับที่คำพูดของผมอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจ และโดยเฉพาะยิ่งนั้นผมเสียใจเป็นที่สุดนะครับกับครอบครัวชาวต่างชาติที่เสียชีวิตทุกคนนะครับที่เสียชีวิตผมเสียใจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาตินะครับอะไรที่พูดแรงไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้เจตนานะครับผมเป็นสุภาพบุรุษเพราะนั้นเมื่อผมพูดผิดทำอะไรผิดผมต้องรับผิดชอบผมก็ขอโทษท่านนะครับก็อยากให้เป็นแบบอย่างนะครับกับทุกๆคนด้วยเรื่องคุณกฤษสุดานะครับก็ผมขอร้องอีกทีนะครับอย่าพูดอะไรที่เป็นการให้ร้ายเจ้าหน้าที่เลย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นสุภาพสตรีนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขอโทษบางครั้งก็พูดแรงไปหน่อยมันก็มีอารมณ์เหมือนกันนะเพราะว่าท่านให้ร้ายกองทัพให้ร้ายต่างๆมาโดยตลอดทั้งโดยที่ไม่ใช่เรื่องข้อเท็จจริงนะครับต้องขอโทษด้วยผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมต้องสุภาพเรียบร้อยนะครับสำหรับเหตุการณ์ทำร้ายนักท่องเที่ยวต่างชาติและการตีกันของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผมคิดว่ามันต้องไม่มีอีกแล้วล่ะนะทุกคนต้องช่วยกันดูแลทั้งภาครัฐภาคประชาชนประชาสังคมต้องช่วยกันสร้างการเรียนรู้สร้างว่ารับทราบว่าผลประโยชน์แห่งชาติอยู่ตรงไหนการท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายเป็นแสนล้านนะครับถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆอีกหน่อยใครก็ไม่มาเที่ยวประเทศไทยไม่ปลอดภัยเขาจะมาเที่ยวชายหาดเขาจะมาพักผ่อนนะครับก็ ประเทศไทยก็ได้ขับเคลื่อนในด้านท่องเที่ยวการบริการอาหาร มากมายนะครับที่จะทำให้ประเทศชาติเราดีขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเรายังคงต้องมีเรื่องแบบนี้ก็ทำให้เราเสียงบประมาณเจ้าที่ก็มีงานเพิ่มเสียอนาคตเด็กเยาวชนด้วยนะครับเรื่องตีกันเนี่ยมันทำให้เสียโอกาสนะครับเสียรายได้การท่องเที่ยวเสียชื่อเสียงในสังคมโลก วันนี้เราใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ทุกคนทราบดีแต่เหตุการณ์เหล่านี้ทำไมมันเกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้น่าสงสัยน่าแปลกใจนะครับไปหาทางคิดดูที่ว่าถ้ากฎหมายแรงอย่างนี้แล้วยังเกิดอย่างนี้แสดงว่าคนเหล่านี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายและจะทำยังไงต่อไปนะครับเมื่อใช้กฎหมายปกติอย่างเดียวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไปหามาตรการมาว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกทุกคนนะครับในชาติก็ไม่อยากให้เกิดสงสารคนตายคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บเนี่ยเหล่านี้ไม่ได้นะครับทุกคนในชาติต้องเข้มงวดนะครับให้ความสำคัญอย่าปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเหมือนกับบัวหายแล้วล้อมคอกทุกครั้งนะเราต้องทำลักษณะเชิงป้องกันป้องปรามมากกว่าแก้ไขนะครับเพราะมันเป็นชีวิตของคนนะครับ หลายเรื่องผมอยากจะพูด ก็คงทยอยพูดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆที่พูดจาอาจจะ เร็วไปบ้างหรือพูด แรงไปบ้างนะครับก็ขอโทษไปแล้วนะครับก็เพียงขอเพียงแต่ว่าขอความร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายผมก็ขอโทษท่านให้เกียรติท่านท่านก็ให้เกียรติผมบ้างการที่ให้สื่อช่วยระมัดระวังเรื่องการเอารูปผมไปดัดแปลงนะครับบางรูปดูไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ดัดแปลงผมเสียหายเอารูป ประชาชนมาประกอบกับผมโดยแก้เอารูปจริงๆมาแล้วใส่เข้าไปบิดเบือนนะครับทำให้เสียหายไปถึงสถาบันเบื้องสูงด้วยอะไรเหล่านี้ผมว่ามันไม่สมควรนะไม่ทำทำไมนะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับเรื่องภาษีเรื่องต่างๆมันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นกำลังพิจารณากันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมรดกไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดินอะไรต่างๆก็ไปว่ามามันเหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นเรื่องของสภานิติบัญญัตินะครับผมก็เพียงคิดริเริ่มศึกษานะจากข้อมูลที่ส่วนกลางเขาทำขึ้นมาผมให้แนวทางไปนะครับว่ามันจะเกิดยังไงทั้งหมดมันต้องเกิดความเป็นธรรมกับคนทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนมีรายได้น้อยอย่าเพิ่งไปกลัวนะว่าจะต้องเดี๋ยวไปขายที่ดินมาเสียภาษีไม่ใช่แบบนั้นเลยนะแสดงว่ามีคนที่ บุกบั่นในเรื่องเหล่านี้อยู่ไม่เข้าใจนะครับก็รอฟังเขาก่อนเมื่อถึงเวลานั้นก็ค่อยว่ากันจะแก้ไขก็ว่ากันพอเริ่มพูดปั๊บก็มีปัญหามาโดยตลอดไม่ได้ทำงานไม่ได้ในเมื่อเราป้องกันแก้ไขเรื่องคอร์รัปชันทุจริตในทุกมิติแล้วก็ต้องช่วยผมเฝ้าระวังตรงนั้นนะดีกว่าที่จะอันนี้เดี๋ยวจะทุจริตก็ไม่ต้องทำอย่างนี้มันแล้วจะไปยังไงประเทศชาติไม่มีอนาคตนะครับวันนี้เราวางยุทธศาสตร์ชาติไว้แล้วว่าเราจะเดินหน้าไปยังไงในห้วง5 ปี 10 ปี 15 ปีตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติแผนละ5 ปีจะทำยังไงมันจะต่อเนื่องได้3แผนได้ไหมนะในเรื่องของการลงทุนสาธารณูปโภคพื้นฐานในการพัฒนาหรือปฏิรูปในทุกมิติเนี่ยมันต้องมีความต่อเนื่องนะครับวันนี้เราทำได้แต่เรื่องเร่งด่วนแล้วก็วางรากฐานของประเทศไว้ให้ได้ก็เป็นยุทธศาสตร์ชาตินะครับมันจะต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ชาติเป็นไปตามนโยบายชาตินะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาตินะฝ่ายความมั่นคง หรือฝ่ายเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาเหล่านี้ก็ต้องเสริมกันขึ้นมารวมพลังขึ้นมาแล้วขับเคลื่อนประเทศชาติไปตามยุทธศาสตร์ชาติให้ได้นะครับทุกคนต้องการความก้าวหน้าต้องการพัฒนาประเทศเดี๋ยวปีหน้า เกิด ประชาคมอาเซียน โดยสมบูรณ์ที่ขับเคลื่อนโดยในเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ AEC เนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับต้องมีการแข่งขันเป็นหุ้นส่วนกันก็เป็นแข่งขันกันก็ต้องแข่งการเคลื่อนย้ายทรัพยากรบุคคลมนุษย์ นะแล้วก็ในเรื่องของการฐานที่ตั้งเศรษฐกิจการค้ามันจะไม่มีข้อจำกัดนะครับเราต้องสร้างความมั่นคงสร้างความเป็นแข็งของเราวันนี้ให้ได้สร้างความแข็งให้สู้เขาให้ได้ไม่งั้นวันหน้าเราจะสู้เขาไม่ได้ทั้งคนทั้งความรู้ทั้งการประกอบการทั้งนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ต้องรีบผลิตออกมานะครับ เดี๋ยว ผมเห็นว่ามีหลายๆธุรกิจประกอบการเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆอยากให้ทำให้ตรงกับที่ประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้านะครับจะเดินไปทางไหนก็ทำตรงนั้นนะครับขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา